สวัสดีค่ะ โบสกุลทิพย์นะคะจาก Social Value Thailand นะคะ วันนี้ค่ะจะมาใช้เวลาสั้นๆนะคะ มาเล่า ถึงสิ่งที่มีความน่าสนใจค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นใหม่นะคะ บนโลกใบนี้เลยนะคะ ก็คือ SDG Impact Standards นะคะมี3คำค่ะคำแรกค่ะ SDG นะคะก็คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโลกเราเนี่ยนะคะเชื่อว่าทุกท่านรู้จักคำนี้กันเป็นอย่างดีนะคะสีสัน colorful ทั้ง 17 ประการนะคะที่ โลกเรานะคะผู้นำโลกเราทุกๆคนค่ะเห็นว่าเป็นความสำคัญและกำลังจะต้องพุ่งเป้าไปนะคะเพื่อจะทำให้เรารักษาสมดุลของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้ในอีก 7 ปีข้างหน้านะคะ 2030 ต้อง achieve เป้านี้ค่ะคำที่ 2 ค่ะ impact นะคะ เป็นคำที่สำคัญมากๆเลยค่ะว่าเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะใน วิสัยทัศน์นะคะในยุทธศาสตร์ของประเทศนะคะของโลกเรานะคะจะไปสะท้อนสู่ impact นะคะหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะการที่ทำให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีกับชีวิตผู้คนได้นะคะอย่างไรค่ะอันนี้คือคำที่สำคัญที่เราจะ transform ค่ะจากเป้านะคะมาสู่ impact เนี่ยได้อย่างไรค่ะคำที่ 3 ค่ะคำว่า standard นะคะ คำนี้ค่ะจะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจนะคะกระบวนการนะคะขั้นตอนนะคะ best practice นะคะของหน่วยงานองค์กรที่มีหน้างานแตกต่างกันเลยค่ะว่าเราจะผลักดันนะคะวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์นะคะไปสู่การเกิด impact นะคะได้ด้วยวิธีที่ เป็นขั้นเป็นตอนเข้าใจง่ายนะคะแล้วทำให้เรามั่นใจค่ะว่าความตั้งใจของเรานะคะ purpose ที่ดีค่ะจะไปสู่ impact เนี่ยได้อย่างไรนะคะซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็น pain point อยู่นะคะว่าเราก็ทำทั้ง CSR เราทำทั้ง sustainability practice นะคะ ESG ก็มานะคะ social enterprise ก็มานะคะ ใดๆนะคะหรือทำเรื่องของการประเมินนะคะ SROI impact เนี่ยค่ะแต่นะคะปลายทางจริงแล้วเนี่ย means ที่ท่านกำลังทำอยู่หรือเครื่องมือกลไกที่ท่านกำลังอยู่อะค่ะมันไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่เราจะสะท้อนให้เรามั่นใจค่ะว่าเราไปสู่เป้าหมายที่ตอนนี้เนี่ยโลกกำลังต้องการความช่วยเหลือหรือ SDG Impact ค่ะเพราะฉะนั้น missing links นะคะระหว่างสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนนะคะขององค์กรและหน่วยงานค่ะจะไปสู่ การ affirm ค่ะว่าเราสร้างหรือ contribute SDG Impact ให้กับโลกใบนี้ค่ะนั่นเลยเป็นที่มาค่ะที่มาตรฐานชุดนี้ค่ะจึงได้ถูกพัฒนาออกมานะคะซึ่งความสำคัญของมาตรฐานชุดนี้ค่ะแน่นอนนะคะก็คือถ้าเรายังมองว่าเราอยู่ใน เรียกว่าแผนที่โลกนะคะเรายังอยู่ใน global citizenship นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำมาค้าขายอะไรนะคะไม่ว่าเราจะต้องการระดมทุนนะคะค่ะในการเข้าถึงแหล่งทุนหรือการเข้าถึงภาคีเครือข่ายทรัพยากรค่ะที่ณวันนี้หน่วยงานต่างๆกระทรวงทบวงกรมนะคะก็ให้ความสำคัญกับการพุ่งเป้านะคะเพราะเป็น KPI แล้วนะคะเป็น mandate แล้วนะคะแต่ตอนนี้เนี่ย ทรัพยากรกิจกรรมต่างๆ ก็จะถูกสนับสนุนมาที่ SDG นะคะแล้วก็คนที่สามารถที่จะ quantify ได้ว่าเราสามารถที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์นะคะผลสัมฤทธิ์กับ SDG เป้าหมายโลกเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะนั่นค่ะนั่นคือความสำคัญนะคะของมาตรฐานชุดนี้ซึ่งเกิดขึ้นใหม่เลยนะคะบนโลกใบนี้นะคะค่ะถัดมาค่ะ what นะคะแล้วในไส้ในของมาตรฐานชุดนี้มีอะไรบ้างนะคะเรา preview กันสั้นๆนะคะมีทั้งหมด4 layer นะคะ ต้องบอกว่า ความตั้งใจของการทำมาตรฐานชุดนี้ค่ะเกิดมาจากการที่จะทำอย่างไรให้มันเกิดกระบวนการที่ง่ายนะคะแล้วแนวทางที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดีนะคะที่เรามักเรียกกันว่า best practice นี่แหละนะคะอันแรกเลยนะคะที่เป็น layer บนสุดนะคะ ซึ่งในมาตรฐานชุดนี้มีทั้งหมด4 layer นะคะ layer บนสุดที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือเรื่องของ high level policy นะคะเราจะ ensure ได้อย่างไรว่าณวันนี้นะคะยุทธศาสตร์ที่ท่านวางอยู่ไม่ว่าท่านจะเป็นภาคธุรกิจผู้ประกอบการภาครัฐภาคการศึกษานะคะมันสะท้อนนะคะแล้วก็ map กับ SDG หรือไม่นะคะ layer นี้ค่ะมาตรฐานจะทำให้เรามั่นใจค่ะว่าเราได้ มีการปรับนะคะยุทธศาสตร์ของเราให้ align นะคะแล้วก็ mapping กับ context ที่เหมาะกับเรา แล้วก็ เกิดผลลัพธ์นะคะกับ SDG ค่ะ เลเวลถัดมานี่เป็นเลเวลที่สำคัญมากนะคะก็คือเรื่องของ operation นะคะ framework นะคะหรือ decision making framework นะคะของทุกๆหน่วยงานนะคะของทุกๆฝ่ายงานค่ะของทุกๆระดับในองค์กร แล้วก็ของทุกๆวันในการทำงานค่ะที่เราจะมั่นใจค่ะได้ยังไงคะว่าเราสามารถที่จะ ทำงานนะคะและ deliver ไปสู่ยุทธศาสตร์ที่วางไว้ค่ะอันนี้คือ layer ที่2นะคะที่มี best practice กระบวนการขั้นตอนค่ะทำให้เรา ensure ได้ว่ามันกำลังเป็นไปในทิศทางที่จะสะท้อนไปที่ layer แรกนะคะ ถัดมาค่ะคือ layer ที่ 3 ค่ะ layer ที่ 3 เนี่ยก็คือ impact measurement and management framework นะคะ เรามีการดำเนินงานนะคะที่ทำไปเรารู้ได้อย่างไรว่ามันเกิด impact ขึ้นมาแล้วนะคะ layer นี้จะ เป็นขั้นตอนกระบวนการและแนวทางค่ะให้องค์กรสามารถที่จะ quantify impact นะคะแล้วรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน และรู้ว่าเราจะพัฒนาอย่างไรค่ะ แล้วถึงจะมาเป็น layer สุดท้ายค่ะ layer ที่ 4 ค่ะ ก็คือ communication framework นะคะ เราจะมีแนวทางค่ะในการสื่อสารให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราเข้าใจและยอมรับและมีความน่าเชื่อถือได้อย่างไรนะคะ ว่าองค์กรของเราได้มีการวางนโยบายแนวปฏิบัติมาจนถึงการเกิดนะคะ impact นะคะขึ้นได้จริงนะคะ layer นี้ก็จะ มี best practice ในการ ทำเรื่องของการสื่อสารที่น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ และนั่นก็คือไส้ในนะคะโดยย่อของมาตรฐานชุดนี้นะคะ ถัดมาค่ะใครนะคะ who นะคะที่น่าจะนะคะและเกี่ยวข้องหรือควรจะต้องเงี่ยหูฟังแล้วนะคะว่ามาตรฐานชุดนี้เนี่ยจะมีผลกระทบหรือมีประโยชน์กับเราอย่างไรนะคะมาตรฐานชุดนี้ค่ะถูกออกแบบมาให้เป็น ecosystem เลยนะคะก็คือมีทั้ง supply และ demand นะคะแน่นอนค่ะณวันนี้ค่ะเรื่องนี้จะขยับไปไม่ได้ถ้าแหล่งทรัพยากรไม่ได้ลงเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นมาตรฐานชุดนี้ค่ะเน้นกับเรื่องของ แหล่งทรัพยากรนะคะซึ่งก็ออกมานะคะให้เหมาะกับทั้ง แหล่งทุนนะคะทั้งตลาดทุนนะคะทั้งตราสารทุนนะคะ หน่วยงานที่เป็น private equity fund ต่างๆนะคะจะระดมทุนนะคะของท่านได้อย่างไรที่สอดคล้องกับ SDG นะคะ bond issuer นะคะตลาดตราสารหนี้ค่ะอาจจะทำอย่างไรนะคะให้ผลิตภัณฑ์เราสอดคล้องกับ SDG ได้ดีมากขึ้นนะคะหรือ financial institution investment impact investing ต่างๆค่ะที่มีอยู่มากมายและกำลังได้รับความสนใจนะคะมี สถาบันการเงินที่ลงมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วอยู่ใน area ของการลงทุนเหล่านี้มากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นมาตรฐานชุดนี้ค่ะอธิบายแนวทางในการ ทำเรื่องของการลงทุนจัด portfolio ให้ตอบสนองกับ SDG ค่ะและสุดท้ายค่ะ for enterprise ค่ะสำหรับองค์กรที่ไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจค่ะหน่วยงานนะคะ องค์กรต่างๆมหาวิทยาลัยภาคส่วนต่างๆที่ต้องการแหล่งทุนค่ะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ว่าเราจะต้อง สามารถที่จะ quantify impact เพื่อมีโอกาสในการ attract ทุนได้อย่างไรนะคะมันถ้าท่านฟังแล้วเนี่ยมันน่าจะใช่ท่านมันน่าจะเป็นโอกาสนะคะที่จะ ประมวลมาแล้วเนี่ย เราจะสามารถสร้างนะคะทั้งงานที่จะเกิดขึ้น380กว่าล้าน ตำแหน่งนะคะสำหรับการที่ขับเคลื่อนSDG Impact นี้นะคะแล้วโอกาสในการเข้าถึง Market Opportunities นะคะกว่า 12 trillion US นะคะที่รอท่านอยู่ค่ะแล้วรวมไปถึงการทำให้ระบบเศรษฐกิจการพัฒนา GDP ของประเทศนะคะ develop country เนี่ยนะคะสามารถที่จะ scale ได้ 2-3 เท่าเลยทีเดียวนะคะงั้นผู้พัฒนามาตรฐานชุดนี้ค่ะ UNDP นะคะแล้วก็เครือข่ายนะคะ Social Value International Social Value Thailand ค่ะจึง มีความตั้งใจนะคะที่จะนำมาตรฐานชุดนี้ค่ะมาถึงประเทศไทยนะคะและไม่ควรพลาดเลยนะคะท่านจะเข้าร่วมได้อย่างไร 4-6 นี้นะคะกันยายนนะคะมาตรฐานชุดนี้จะถูกจัดขึ้นนะคะใน หลักสูตรนะคะหรือโปรแกรมที่เรียกว่า Train the Trainer Course ค่ะเราต้องการสร้างคนที่เข้าใจสร้างคนที่สามารถที่ไปถ่ายทอดต่อและทำให้หน่วยงานองค์กรในอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคส่วนในประเทศไทยเข้าใจเรื่องนี้และไม่พลาดโอกาสนะคะที่แหล่งทุนต่างๆกำลังขับเคลื่อนเรื่องนี้เข้ามานะคะทั่วโลกค่ะพบกันนะคะ 4-6 กันยายนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ